เนี่ยบ่หัวถึงบ่ เดี๋ยวที่หัวเนี่ยนะ อะไรมันนะ
เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม วันนี้ก็ออกมายิงปลาคือเก่าครับผม กำลังเตรียมการครับผม กับพี่โกโลครับผมสวัสดีครับพี่โกโล
สวัสดีครับผม
บ่ได้
ออกไหมนะครับวันนี้ครับ
บ่ได้ร่วมงานกันโดนแล้วครับ จักสิเป็นยังไงล่ะครับ พากันเตรียมการอยู่ครับ บ่ได้ออกไม้โดนแหละครับกับพี่โกโลทีมงานก็บ่ว่างครับผมเห็นงานเบิดครับ ตรงนี้ก็ออกไม้กันสองคนครับ จังได้ก็รอลุ้นรอชมเด้อครับว่าสิโชคสิมานบ่ครับมื้อนี้ เจอกันอยู่ไม้ครับผม ครับผมมาหอดหมองหอดไม้แล้วครับ นี่ครับ จังไดก็รอลุ้นรอชมกันครับ
สวัสดีครับ รถลุนครับวันนี้
ว่าผมจารย์หลอดพาลุยสิทำลายสถิติได้บ่ครับ จารย์หลอดแต้มเดียว สิทำลายสถิติได้บ่ครับมื้อนี้เอาลองเบิ่งรอลุ้นรอชมไปนำกันครับผม มื้อนี้ก็สิจอบเป็นหม่องเป็นหม่องขึ้นไปครับผมขึ้นไปทางเหนือครับ จนไปหอดไม้พุ่นแหล้วครับไม้กุกเสียวไม้กุกตะกบพุ่นแหล้วครับ เลาะขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ยังบ่เห็นปลายักโตเลยครับ รอลุ้นกันไปครับผม ได้ยิงจักบาทแล้วครับ
วันนี้นะครับวันนี้
เห็นอยู่บ่ได้ยิงว่ะ
ได้แค่เห็นบริยิ่งครับวันนี้
พิกโกโล อ้าว ลุ้นกันต่อไปอีก เวลาเหลือหลายครับ โอ้ครับพิกโลจัดแล้วครับ ครับอยู่ก็ อีกแล้วครับ โอ้ครับ สูกันยังไงเลยครับโอ้โหครับเอาครับเอา โอ้ เอาฝ่าเอาขึ้นไปไป โอ้ยรุดแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย ดึงแห้งโพดครับ ได้รุดซ้ำว้ายเสียดายเนี่ย พิกโล โอ้ยบ่โดน ร้อย เฮ้ยเสียดายครับ เรียบร้อยครับผม เขาหัวพอดีเลยครับ ท่านผู้ชม ปลานิ่นครับ ครับ เสร็จเลยครับ น็อกเลยครับผม ครับลงเอาครับผม น็อกเอาเลยครับ บดตีงเลยครับ ท่านผู้ชม ครับ ใส่น้อยๆครับผม ถือว่าเป็นแต้มครับ ยังไงก็ได้ ครับผม ครับ เข้าหัวครับ ผมจะเก็บครับผมท่านผู้ชม มันๆครับ
บ่หัวอยู่บ่ นี่ที่หัวเนี่ยนะ เลยมันหนัก
นี่ไปยังไง เมื่อไหร่ถูกปะ เรียบร้อยโอ้ยบ่ถือ
บ่เหลือ บ่ถือกระบอก
โอ้ยบ่ถือ
แม่นอยู่ ไก่ที่ลงไปอยู่อยู่
ไก่เที่ยง
ไก่ลงไปอยู่อย่าง
บ่ถือครับผมท่านผู้ชมเอ้ย
ตัวมันเฉียดแล้ว
อ๋อ ตอนนั้นครับ เรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย ใสสวย ใสสวยครับ นี่ครับ ครับครับครับ โอเคครับผม ใส่สวยครับ กระป่านครับผมท่านผู้ชม พิโกโลเพิ่นก็สิไปครับเพาะบอเพิ่นครับ ได้ออกเมื่อแล้วครับ ยังไปชมแต้มอยู่บ้านครับผมท่านผู้ชม ครับผมหอดเงินหอดซ่านแล้วครับอ่าชมแต้มกันเลยครับ ครับ เมื่อนี้ ได้สองแต้มครับผม ถือว่าโอเคครับ ทำลายสิ่งจีได้ครับผม จานหลอดแต้มเดียวมือนี้จานหลอดได้สองแต้มครับผม ครับ พิโกโล รุดครับผมพิโกโลก็ได้ครับ พิโกโลก็ได้ เป็นเหี่ยวครับผม ไปแยกกันเมื่อครับเพิ่นสิไปหับพอบอเพิ่นครับ ผมก็เลยออกมาก่อนครับ คือว่าโอเคครับผมมือนี้ สองแต้ม ทำลายสิ่งตีได้ครับ นะครับ ว่าโอเคครับผม ถ้าถือใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับผม วันนี้ผมกับสีแดงลาพาจากพ่อแม่พี่น้องมาเลยเด้อครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ